พี่น้อง ปูนาสดๆ ครับ นี่เปิดพิสดาร ส้มตำ จวดๆ 90 ครับ การใส่ถุงนี้ ว้า จวดๆ ปูนาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนเพจของบิ๊กสุรินทร์ทุกท่านครับ สวัสดีจุงกะแมเอาบองปะโอนกรบกรบคะเนียเนอ วันนี้วันฝนตกฝนพรำครับ ไอ้หนุ่มเสระกราวอย่างผมก็ขับรถกลับบ้าน วันนี้เจอปูวิ่งเต็มถนนเลยครับพี่น้องครับ อุ้ย มันน่าสะออนครับ ปูเล็กปูน้อย วันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปตำส้มตำกินครับ วันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปใส่มองครับพี่น้อง ใส่มองปลาซิวครับ แต่ดันได้ปูครับ เยอะแยะมากมาย เยอะแยะเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ นะครับ หมานหมานครับ วันนี้หมานหมาน
พ้องมิตรสหาย สุรารำไรเพลิดเพลิน
กันลอกเขมรเรากราวขนาดนัก ปูตก เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่พื้นที่ตรงไหนฝนตกฝนไม่ตกรายงานกันมาด้วยแล้วกันครับ วันนี้บ้านผมฝนตกครับ บรรยากาศดีๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวนาที่จะได้น้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่นานะครับ เพราะว่าแห้งแล้งมาหลายวันครับ วันนี้ผมกลับบ้านนอกมาใส่มองปลาซิวครับ นี่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ เนื่องจากทีมงานนะครับ พี่น็อตรายงานนะครับ พี่ชายรายงานว่าที่สระมีปลาซิวเต็มไปหมดเลยครับ ปลาซิวอ้าวนะครับ ปลาซิวตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใส่ให้ทุกท่านได้ดูกัน เดี๋ยวมีเมนูอร่อยมาฝากกันแน่นอนครับ
ก็ได้แต่รอ รอ รอ ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ สีซอให้เพื่อนฟัง
นี่ครับผลงานของวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ อื้อหือ สะออนครับพี่น้อง ปลาซิวตัวใหญ่ๆ ไข่ๆ นะครับ โอ้โห ฝนตกมาแล้วได้โอกาสมาใส่นี่ครับ หลายคนเห็นแบบนี้คงจะคิดถึงเมนูที่เคยกินเคยทานกันตอนสมัยอยู่บ้านครับ เนี่ยวันนี้มีปูนาด้วย ผมจะมาตำส้มตำครับพี่น้องครับ ส่วนปลาซิวเดี๋ยวผมจะพาไปทำเมนูหมกครับ หมกหม้อ หมกหม้อปลาซิว หลายคนคงเคยกินกันนะครับ
โอ้ย ปลายาไว้
ชอบชวนเพื่อนพ้องมิตรสหาย สุรารำไรเพลิดเพลิน
ขาดไม่ได้เลยก็ต้องนี่เลยครับ ใบมะขามอ่อนสวยๆหน้าบ้านนะครับ ข้างบ้านคุณยายครับ บ้านป้านะครับ ก็ปลูกกันไว้ครับ ที่บ้านนอกก็อย่างว่าแหละครับ หาเก็บหาอยู่หากินกันแบบนี้ไม่ต้องไปหาซื้อใครครับ
ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็น
นำพริกแห้งมาโขลกผมใช้เป็นพริกแห้งครับ แล้วก็หอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้นำมาซอยแล้วก็นำมาโขลกให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับปลาซิวของเราก่อนที่นำไปหมกนะครับ และปรุงเครื่องต่างๆ ดูตามกันไปเลยครับพี่น้องครับ
ลุยกล้าต้องบอกด้วยช้าขนมกรุง ก็ได้แต่รอรอรอ ก็ได้แต่รอรอรอดีดกีตาร์ร้องเพลง
ส่วนเครื่องปรุงก็ผงนัวผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องครับ น้ำปลาร้าของคุณยายเปิดใหม่ๆหอมฉุยๆเลยครับ หอมมากครับ แล้วหลังจากนั้นก็นี่แหละครับ ใบมะขามอ่อนของเราครับ ใส่ลงไปเป็นอันว่าเสร็จสรรพ เอาหม้อไปใส่ไฟแล้วก็ปิดฝานะครับ รอสักครู่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับปลาซิวหมกหม้อไตรจังวาสังอ้อบางโอน
รอบนี้สามช่าพี่น้องครับ
วันนี้ก็อย่างที่บอกครับเผอิญนะครับขับรถฝนตกหนักปูนาออกยั่วเยี้ยเต็มไปหมด ผมก็ถือโอกาสเก็บมาแล้วก็นี่แหละครับ ให้พี่น็อตตำส้มตำให้กินสักหน่อยครับ ดูสีสันน่าทานไหมครับ บอกเลยว่าใครที่ไม่กินดิบนี่เลี่ยงไปก่อนครับ หรือจะไปทำปูนาให้สุกก่อนก็ได้ครับ แต่ผมเมนูนี้ผมชอบชอบครับนี่แหละครับ ปูนาสดๆกินกับส้มตำแบบนี้นะครับ พี่น้องแซ่บอีหลีจงานทมนะบางโอนนี่ครับโอ้โห ปูนาครับขออนุญาตนะครับ ขออภัยคนที่ไม่กินดิบกันด้วยนะครับ
ลงพงไพร
พี่น้องปูนา สดๆครับ นี่เปิดพิสดาร ส้มตำ จวด ไม่กินนานนะครับ แนวดับคาวแนวดับคาว ยุค90ครับ การใส่ถุงนี้ ว้า จวด ปูนาครับ ครับ
วันนี้ก็ได้กินสมใจอยากครับ สำหรับปลาซิว แล้วก็บังเอิญได้ปูนาด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศครับพี่น้องครับ อย่างที่เห็นเลยครับ นี่เลยครับ บ้านนอกของเราหาความสุขหาได้โดยรอบกายเราครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปของบิ๊กสุรินทร์ครับ มีอะไรที่เติมเต็มความสุขได้ เดี๋ยวผมนำมาฝากกันแล้วกันครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สามไว้หวังได้แต่งงาน พี่มันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็น ขอเนื้อเย็นจงเห็นเมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีก็ให้มีชาวนา